หน่อไม้ฝรั่ง ผักรูปทรงเรียวยาว สีเขียวสดที่มักจะปรากฏตัวในจานอาหารหรูๆหรือเมนูสุขภาพ เจ้าผักพรีเมียมนี้อาจจะดูเป็นของสูงที่ราคาแพงไปบ้าง แต่เชื่อไหมครับว่าหน่อไม้ฝรั่งคือขุมทรัพย์ทางสุขภาพที่อัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์เกินราคา เราอาจจะคุ้นเคยกับการนำหน่อไม้ฝรั่งมาผัดกับกุ้ง ใส่ในสเต็ก หรือทำเป็นซุปครีมใช่ไหมครับ แต่วันนี้ Food to Lover จะพาไปเจาะลึก สาม คุณประโยชน์ที่ไม่ธรรมดาของหน่อไม้ฝรั่ง ที่จะทำให้คุณผู้ชมต้องอยากมีเจ้าผักเรียวๆนี้ติดตู้เย็นไว้ตลอดแน่นอน เตรียมตัวพบกับเรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อหน่อไม้ฝรั่งไปตลอดกาลถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ข้อแรก หน่อไม้ฝรั่งคือผู้ช่วยระบบขับถ่าย ให้ลำไส้ happy ใครที่มักมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย ไม่ว่าจะท้องผูกบ่อยๆ หรือรู้สึกอึดอัดไม่สบายท้อง หน่อไม้ฝรั่งนี่แหละครับคือคำตอบ เพราะหน่อไม้ฝรั่งเป็นแหล่งของใยอาหารชั้นเยี่ยม โดยเฉพาะไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำ ที่จะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำ ช่วยดูดซับน้ำและสิ่งตกค้างในลำไส้ทำให้อุจจาระนุ่มขึ้น และเคลื่อนตัวผ่านลำไส้ได้ง่ายขึ้น ช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้อย่างเป็นธรรมชาติ การมีลำไส้ที่แข็งแรงก็ส่งผลให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ และรู้สึกสบายตัวขึ้นเยอะเลยครับ หน่อไม้ฝรั่งจะทำให้ลำไส้คุณทำงานได้อย่างราบรื่นสุดๆ ข้อที่ สอง หน่อไม้ฝรั่งคือเพื่อนซี้หัวใจ บำรุงเลือดและหลอดเลือด ใครจะคิดว่าผักเรียวๆอย่างหน่อไม้ฝรั่งจะดีต่อหัวใจของเราได้ด้วย ใช่ครับ หน่อไม้ฝรั่งอุดมไปด้วยโฟเลต ซึ่งเป็นวิตามิน บีชนิดหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการช่วยควบคุมระดับโฮโมซิสเตอีนในเลือด ซึ่งเป็นสารที่หากมีมากเกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ นอกจากนี้ยังมีโพแทสเซียมที่ช่วยควบคุมสมดุลของเหลวในร่างกาย และลดความดันโลหิต การทานหน่อไม้ฝรั่งเป็นประจำจึงเหมือนได้มอบความรักให้หัวใจ และช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ ข้อที่ สาม หน่อไม้ฝรั่งคือขุมทรัพย์วิตามินและแร่ธาตุ เสริมภูมิคุ้มกัน ชะลอวัย นอกจากประโยชน์ที่กล่าวมาแล้ว หน่อไม้ฝรั่งยังเป็นซูเปอร์สตาร์ด้านวิตามินและแร่ธาตุอีกด้วยนะครับ เป็นแหล่งของวิตามินเคที่สำคัญต่อการแข็งตัวของเลือดและกระดูก วิตามินซีที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างกลูตาไทโอน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายผลิตเองได้ แต่การได้รับเพิ่มจากอาหารก็จะช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำลาย และชะลอความเสื่อมของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ กินหน่อไม้ฝรั่งแล้วแข็งแรง สดใสจากภายในสู่ภายนอก เห็นไหมครับว่าเจ้าหน่อไม้ฝรั่งที่เราเห็นบ่อยๆ ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อย แต่ยังเป็นผักที่เต็มไปด้วยประโยชน์ที่หลากหลายจริงๆครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักหน่อไม้ฝรั่งในมุมที่ลึกซึ้งขึ้น และอยากเพิ่มผักชนิดนี้ลงในมื้ออาหารเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับทุกคนที่ใส่ใจสุขภาพ และรักการกินผัก ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้จากเราช่อง Food to Lover ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆมาให้ชมกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ